ตัดต่อวิดีโอยังไง ทำเอฟเฟกต์ยังไง วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Nick GOGO นะคะผมและในวันนี้เราก็จะมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ บอกถึงวิธีการนะคะผมในการตัดต่อวิดีโอนะคะว่าผมตัดต่อวิดีโอยังไงนะคะผมใช้แอปอะไร นะคะผมแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มเนี่ยผมก็ขอเกริ่นนิดนึงนะคะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบเป็นมืออาชีพมากๆ คือเป็นถึงขนาดแบบว่าเป็นแบบ ทำทุกอย่างเองได้ทำ graphic design อะไรพวกนี้ได้จาก MacBook Pro นะคะผมไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่านี้คือผมเนี่ย คือเหมือนกับว่าเกิดจากการเรียนรู้นะคะผมเรียนรู้ไปเรียนรู้มา ก็รู้เริ่มรู้ว่า จุดนี้จุดนี้จุดนี้มันทำอะไรบ้างนะคะผม แล้วก็แอปที่ผมใช้นะก็เป็นแอปที่ basic มากๆนั่นก็คือ iMovie นะคะผม แต่ว่าในต่อต่อไปนะคะผมในคลิปต่อต่อไปอย่างเช่นคลิปเนี้ยผมอาจจะใช้ Final Cut Pro X ตัวเถื่อนที่ผมลงไป นะคะผมแล้วเดี๋ยวผมจะมีบอกอธิบายไว้ในคลิปที่เป็น cap screen ต่อไปตรงนี้ด้วยนะคะผมว่าผมโหลดเถื่อนมันมันคืออะไรโหลดเถื่อนนะคะผมมันคือการโหลดที่ฟรีนะคะผมก็คือโหลดจากเน็ต แล้วก็ลงมาในตัวเครื่องนะคะผมแต่ไม่รู้ว่าแน่ไม่ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามันมีมันมีไวรัสเปล่านะคะผมแต่ว่าคงไม่มีแหละนะคะผมก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่าผมตัดต่อวิดีโอยังไงจาก iMovie ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในหน้าคอมพิวเตอร์กันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทัวร์นะครับผมว่า อ่าการตัดต่อวิดีโอของผมเนี่ยมันทำยังไงนะคะผมแล้วก็มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะผมโปรแกรมที่ผมใช้ตัวนี้นะคะผมก็จะเป็น iMovie นั่นเองนะคะผมซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเริ่มไปเปลี่ยนไปใช้เป็น Final Cut Pro แล้วเมื่อกี้นี้ผมไปโหลดมานะคะผมเป็นตัว Hack นะคะผมก็ เพราะตัวแพงเนี่ยมันแบบแพงมากๆ ตัว hack มันจะมีสองแบบก็คือมันเป็นตัว hack แบบ hack แบบซื้อร้านพวกอ่าอะไรนะพันทิปอะไรพวกนี้นะคะผมกับตัว hack ที่มีในเน็ต ผมโหลดตัว hack ที่มีในเน็ตมานะคะผมซึ่งตัว hack ที่มีในเน็ตเนี่ยปุ๊บ hack ไปหลายรอบแล้วนะ <laughs> ก็จะฟรีนะคะผมตัว hack ในเน็ตจะ completely free แต่ตัว hack ที่ไปซื้อตามพันทิปอะไรพวกนี้จะไม่ฟรีจะเสียค่าแบบพวกซอฟต์แวร์ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูหน้าตา Final Cut หน่อยนะคะผมนี่นะคะผมที่คือ Final Cut ที่ผมโหลดมาแล้วนะคะผม Final Cut ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะผมเปิดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ไม่มีแบบนี้ Media Project Theater อย่างนี้ไม่มีนะคะผมก็จะเป็น Final Cut Pro อย่างนี้เลยนะคะผมตัวนี้ Final Cut Pro สิบ นะคะผมเดี๋ยวก็ลองดูกันได้นะคะว่า Final Cut Pro about Final Cut Pro นะคะผม นี่นะคะผม Final Cut Pro เวอร์ชันสิบจุดสามจุดหนึ่ง Build Version สอง เก้าหกสี่หกสี่ นะคะผม ก็เหมือนตัวเต็มทุกอย่างเพราะมันคือตัวเต็มแหละ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวมาดูทีหลังนะคะผม เพราะยังไม่ได้ใช้เลยอะไรประมาณนี้นะคะผม มาดูกันที่ iMovie ในคอมกันเลยนะคะผม อาจจะแบบ โอ้โห อะไรเนี่ย มันมี MacBook Pro ก็นุ้ยก้องแก๊งจังเลย ก็เดี๋ยวเนี่ยครับผม เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยจะมาแทนที่นะคะผม เดี๋ยวก็เราติดตามกันนะครับ ผลงานจาก Final Cut Pro อาจจะเป็นคลิปต่อไปเลยก็ได้ แต่เดี๋ยวผมขอหาเวลาศึกษาหาความรู้ก่อนนิดนึง แต่ไอ้แต่ iMovie เนี่ยผมรู้แล้วว่ามันทำยังไงนะคะผม เดี๋ยวก็จะมาดูกันเลยนะคะว่ามันทำยังไงบ้าง วิดีโอของผมตัดต่อยังไงตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะผม อย่างแรกเลยนะคะผมที่ผมคนจะต้องทำนะคะผมนั่นก็คือ create new นั่นเองนะคะผม จะมีให้เลือกสองอย่างครับนั่นก็คือ movie กับ trailer นะคะผมให้เลือก movie ครับ เสร็จแล้วก็ไปดูเอ่อไปดูที่ events หรือ iMovie library นะคะผม ก็อันนี้คือ project media นะคะผมหรือถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเอาอันใหม่นะคะผมเราไม่ดึงจากตรงนี้มาก็ได้ เราดึงจาก import media นะคะผมซึ่งจะมี drive ของเราถ้าเกิดมีนะคะผมในกรณีนี้ไม่มี ผมก็จะขอยืมเอ่อจากเอ่อเจ้าตัวอื่นมาก่อนนะคะผมเป็น full screen ก็แล้วกันนะคะผม เดี๋ยวผมขอยืมจากเอ่อ YouTube ล่าสุดก่อนเลยนะคะผม YouTube ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะผมที่เป็น Baggage Tour นะคะผม ก็วิธีการตัดต่อเนี่ย อันนี้ผมจะเสมือนเสมือนว่าผมเนี่ยทำคลิปเจ้าไอ้เนี่ยเอ่อทัวร์กระเป๋าเนี่ยก่อนนะคะผมแล้วค่อยแล้วเราก็ไปทีละเรื่องนะคะผม ก็อย่างแรกเลยนะคะผมก็คือลากคลิปลงมาครับผมง่าย ๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะผมคุณเห็นตรงนี้ไหม ตรงเนี้ยแหละครับที่จะเป็นตรงส่วนที่ใช้ในการซูมไทม์ไลน์หรือที่ Apple เรียกว่า Storyline นะคะผม ซูมไปก็จะเห็นความละเอียดของ Storyline เยอะมากเลยนะคะผมพอเวลาเราจะคลิกดูเนี่ยเราก็ต้องเลือกจุดเริ่มต้นนะคะผมในที่นี้สังเกตไหมคะว่าผมเดินไปกดปุ่ม แล้วก็ค่อยมานั่ง ก็จะเว้นระยะไว้สักนิดนึงให้เตรียมตัวสำหรับการตัดต่อนะครับผมเอ่อวิธีการเอ่อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะผมวิธีการเปิดนะคะเอ่อวิธีการเขาเรียกว่าอะไรนะ วิธีการ play วิดีโอนะไม่ต้องไม่ต้องไปคลิกตรงนี้นะคะผมไม่ต้องไปคลิก คลิกตรงนี้เลยนะคะผมคลิกที่ space bar นะคะผมเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นเอ่อพวกอะไรนะเอ่อเหมือนกับว่าเป็นเสียงเสียงอะไรพวกนี้ขึ้นมานะคะผมเดี๋ยวก็ปรับสุดแบบหนึ่งนะผมท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงนะคะผม ก็อันนี้นะคะผมอย่างเช่นอันเนี้ย อันเนี้ยมันเริ่มนะคะผมก็กด Command B เพื่อ split นะคะผมแล้วก็ delete ไอ้คลิปหน้านี้ไป ก็จะได้คลิปตรงๆอย่างนี้นะคะผม แล้วก็วิธีการใส่ text นะคะผมในการที่ผมจะใส่ text ไว้ตรงนี้ ตอนที่ผมทำเมื่อคลิปที่แล้วใครสังเกตก็น่าจะเห็นนะผม text จะมีอยู่ด้วยกันหลายแบบมากหลายต่อหลายแบบ ในกรณีผมใช้อันนี้ก็แล้วกันนะคะผม start standard lower third นะคะผม แล้วก็คลิกไปตรงที่ผมจะเลือกนะคะผม โอเคนะคะผม สมมุติว่าผมจะอยู่ตรงเนี้ยโอเค ผมก็เลื่อน duration อันนี้คือการเลื่อน duration นะคะผม สังเกตได้มันจะมีเอ่อไอ้ไอ้น่ะอยู่ข้างบนนะคะผม ก็จะมีเอ่อเวลาอยู่ข้างบน ก็ customize ได้เลยนะคะว่าคุณจะเอาเวลาเท่าไหร่ สมมุติผมเอาแค่นี้แล้วก็ edit text นะคะผมไปอยู่ตรงนี้นะคะผม กดเข้าไป แล้วเราก็สามารถที่จะ edit text ได้เลยนะคะผม ก็อย่างเช่นอันนี้ผมพิมพ์ชื่อผมนะคะผม โอเค อย่างนี้นะคะผม แล้วตรงนี้ก็เขียนเป็นรายละเอียด description เป็น เอ่อ เอ่อ คล้ายๆกับว่าเป็น long subtitle นะคะผม ไม่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ subtitle second subtitle นะคะผม ก็จะเขียนว่า Nick Go Go Creator นะคะผม แล้วแต่เลยนะคะว่าคุณจะเขียนว่าอะไร แต่กรณีนี้ผมเขียนอย่างนี้ ภาพมันก็จะได้มาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม ในกรณีนี้ผมตกตัว J ไปเมื่อกี้นี้นะครับผม ก็ไม่ทันได้ดูนะครับผมว่ามันตกตัว J ไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม เติมตัว J แล้วเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะก็คือการตัดส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนเกินหรือเขาเรียกว่าเป็นช่วง dead air นะคะผมก็คือเป็นเป็นช่วงที่ผมเออ R อื A อะไรพวกนี้นะคะผมหรือไม่ก็ช่วงที่ผมหยุดชะงักไปอะไรตรงนี้นะคะผม ถ้าคุณอยากจะได้ dead air ที่ละเอียดยิบคุณก็ซูมไอ้ไทม์ไลน์ตรงนี้นะคะผมแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะผมสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สมมุติว่าไม่มี dead air และแต่ว่า dead air พอมันมีเนี่ย มันก็จะผมก็จะใช้ฟังก์ชันเดิมก็คือ command B ไปจนถึงช่วงที่มันไม่ไม่เป็น dead air นะคะผม แล้วคลิปมันก็จะกระตุกอะไรประมาณนี้นะคะผม ต่อไปนะคะผมก็คือการใส่ intro ของผมนะคะผมผมก็จะใส่ในที่ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการตัด ตรงที่ ผม พูดเสร็จแล้ว แล้วก็ตัดคลิปพวกนี้ไป อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ intro นะคะผม ที่ผมจะทำนะคะผมเพลงนะคะผมเพลงเนี่ยก็ ธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้คือ adjust volume นะคะผมไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่า iMovie เนี่ยมันเป็นโปรแกรมหลักๆเลยนะคะผมถ้าอยากจะ fade up fade down ก็คือเลื่อนตรงจุดตรงนี้นะคะผมแล้วก็สามารถที่จะ fade ได้ คลิปนี้นะคะผมเป็นการ ทำตามต้นฉบับเลยนะคะผมจะไม่ได้พูดรายละเอียดมาก เพราะว่าคลิปนี้นะคะผมก็จะเป็นพูดถึงเกี่ยวเกี่ยวกับเหมือนกับว่าเราทำวิดีโอเนี่ยทำทั้งหมดนี้เลยนะคะผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เราสามารถ preview วิดีโอได้จากตรงบริเวณนี้เลยนะคะผม พอตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาเริ่มคลิปที่คลิปนี้กันเลยนะคะผม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะผม เราก็เลือกเอ่อ เราก็เลือกเออเอ่อที่ ที่ที่เป็นหัวเอ่อที่ที่เราต้องการจะนี่แล้วก็ command B นะคะผม เอ่อถือว่าเข้าใจตรงๆกันนะคะว่าตรงที่ผม split เนี่ย คือเป็นการใช้ฟังก์ชัน command command B นะคะผม ในคีย์บอร์ดของ Apple หรือในเอ่อพวกถ้าคุณใช้ คีย์บอร์ด external ของพวก Windows แล้วพวกนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า Control B นะคะผม ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ต่อไปครับเราจะมาใส่ transition เพื่อเพิ่มสีสันให้กับวิดีโอกันนะคะผม ก็ในที่นี้นะคะผมมันก็จะมีเอ่อเอ่อเป็น transition ให้ preview ไปก่อนนะคะ ว่าอะไรมีอะไรบ้างนะผมที่ผมใช้คืออันนี้ครับ Mosaic ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะผม ซึ่งผมก็จะลากมาใส่ gap บริเวณรอยต่อของ วิดีโอนะครับผม แล้วก็พอ play ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ change อะไรแบบนี้นะครับผม ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่คลิปต้องเอ่อแต่คลิปจริง ๆ เนี่ย จะไม่กระตุกอย่างนี้นะครับผม อย่างที่ทุกคนดูใน YouTube นะครับผม ต่อไปเขาเป็นสิ่งที่คิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยมากเลยว่า เอ๊ะ overlay ทำยังไง นะครับผม overlay มันทำยังไงอะไอ้ที่ไอ้ที่มันเป็นเอ่อเหมือนกับว่าเป็นรูปๆนะคะผมอยู่มุมซ้าย เลื่อนขยับซ้ายขยับขวา รูปแทรกในระหว่างที่เรากำลังเราเอาเสียงจากคลิปวิดีโอตัวนี้ นะคะผม play ไปด้วย แต่เราไม่ต้องการเสียงจาก overlay นะคะผมทำยังไงนะอย่างแรกเลยที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้อง match นะคะว่า เนื้อหากับ overlay เนี่ยให้มันตรงกันนะครับผม สมมุติว่าเนี้ยพูดถึง เอส ดี card box อยู่ใช่ไหม เราก็เลื่อน อ่ะ เราก็ mark จุดนี้ไว้ อ่ะ โอเค มาจุดนี้ไว้นะ โอเค มาตรงนี้ไว้นะคะผม มันก็จะมีเส้นลางๆนะคะผม แล้วเราก็เลือกคลิปวิดีโอที่มันเกี่ยวกับ เอส ดี card นี้ไว้นะคะผม แล้วก็ตัดเสียงให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ overlay overlay เป็นอย่างนี้เลยนะคะผม แล้วเราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Control B ได้ด้วย เอ่อ ไม่ใช่ Command B กับ overlay ได้ด้วยนะคะผม เป็นอย่างนี้นะคะผม เราก็สามารถที่จะตัด dead air overlay เอ่อ overlay เขาไม่ได้เรียกว่า dead air มันจะเป็นช่วงแบบช่วงเปลี่ยนถ่ายนะคะผม ก็อันนี้ตัดได้ถ้าเกิดมันเป็นเป็น access ที่เกินมาอะไรประมาณนี้ สมมตินี่พอแล้ว โอเค เสร็จละ ก็อันนี้คือ overlay แบบหนึ่ง overlay แบบที่สองนะครับผม เราจะมาเลือกตรงที่ตรงเนี้ย ตรงที่ผมทำเป็น show แอล อี ดี flash นะครับผม ผมจะทำเป็น overlay แบบที่สอง นั่นก็คือ overlay แบบ clip to clip นะครับผม อันนี้เป็น overlay แบบแรกนะครับผม อันนี้คือ overlay เป็น overlay แบบแรกก็คือ cut away นั่นเอง อันนี้เป็น overlay แบบ cut away ต่อไปจะเป็น overlay แบบ picture in picture นะครับผม สังเกตได้ว่า overlay จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ อันนะครับผม นั่นก็คือ cut away green screen split screen ก็คือแบ่งครึ่งอย่างนี้ picture in picture ก็คือ picture in picture นะครับผม อย่างนั้น green screen ก็คือเราสามารถที่จะ crop ได้เลยนะคะว่า ตรงไหน เอ่อ เอ่อ เรากาง green screen ไว้นะคะผม แล้วก็เราสามารถที่จะ cut ได้เลยนะคะว่าตรงไหนมันเราต้องการเป็นฉากของเราอะไรประมาณนี้ เอ่อ คือเหมือนกับว่าคอมพิวเตอร์มันจะนึกให้เองนะคะว่า green screen มันอยู่ไหนอะไรประมาณนี้ ผมก็ยังใช้ไม่เป็น เพราะว่าผมยังไม่ไม่มี green screen นะคะผม ผมก็ใช้ฟังก์ชันพวกแบบพวก cut away picture เอ่อ เอ่อ picture in picture เป็นส่วนใหญ่ split screen เนี่ยไม่ค่อยได้ทำนะคะผม แต่ถ้าเป็นคลิปพวก comparison แล้วพวกเนี้ยก็จะทำนะคะผม พวกเอ่อ split screen แต่ยังไม่มีคลิปแบบนั้นนะครับผม สมมุติว่าจบนี่และโอเค เรามาดู flashlight กัน วิธีการทำนะคะผม วิธีการทำ overlay แบบที่สองก็คือเอ่อ picture in picture นะคะผม นั่นก็คือทำอย่างนี้นะครับผม ต่อไปเอ่อตรงนี้เป็น procedure เดิมนะคะผม สมมุติผมจะเอาส่วนนี้นะคะผมไปถึงส่วนนี้นะครับผม ผมก็ตัดทุกอย่างออกนะคะผม แล้วก็แทรกรูปนะคะผมเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้นะคะผม จากนั้นนะคะผมก็ทำเป็นเอ่อ คลิกไปที่ตรงนี้นะคะผม แล้วก็ กดที่ picture in picture ครับ แล้วก็อาจจะใส่ได้เหมือนการ crop รูปอะไรประมาณนี้นะครับผม คลิปมันก็จะได้หน้าตาอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าผมเลื่อนนิดนึงอ่ะโอเค โอเคอะไรประมาณนี้นะคะผมมันก็จะเป็นแบบ split screen มี transition ในตัวนะคะผม อันนี้มี transition ในตัวถือว่าเจ๋งมากๆเลยทีเดียวเป็น smooth เป็น smooth อะไรประมาณนี้นะครับผม smooth อะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี้นะคะผมก็ เป็น basic นะคะผมที่ผมทำนะครับผม สมมุติว่าพอทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยตึ๊ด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 อะไรประมาณนี้นะคะผมทำไปถึง MacBook Air เสร็จแล้วทำ procedure เดิมหมดเลยทำอย่างนี้ทำเอ่อตัดพวกอะไรนะ ตัดพวกเอ่อ dead air ตัดเอ่อทำ cut away ทำ picture in picture แล้วก็ใส่เสียงนะคะผม ต่อไปก็จะมาถึง ending นะคะผม ending ก็ลากคลิปทุกอย่างลากคลิปหมดนะคะผม ending เนี่ยก็เออเดี๋ยว ก็มาเสร็จนะครับผม ก็ ending เนี่ยก็คือการลากคลิปออกขึ้นมานะคะผม แล้วก็นี่เลยนะครับผม อันนี้คือ ending นะคะผม ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเอาไอ้นี่ด้วยแล้วก็ลากมา เออ ก็คือการตัดต่อวิดีโอเนี่ยเป็นการ เอ่อ ไอ้นี่เป็นส่วนใหญ่ เป็นการวางวิดีโอเป็นส่วนใหญ่นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เอ่อ อันนี้ก็ใช้วิธีการทำ overlay เหมือนกันนะครับผม สมมุติว่า thanks for watching อะไรประมาณเนี้ย ผมก็จะลาก เอ่อ ไอคลิปวิดีโอที่ผมอยากใส่ overlay เนี่ย มาให้เต็ม outro เลยอะไรประมาณนี้นะครับผม เอ่อ เอาวิดีโอที่มันยาวกว่านี้นะครับผม อย่างเช่นอันนี้ นะครับผม ผมก็จะ command B นะครับผม แล้วก็ command B command เอ่อ command B ไหนดูสิ แล้วก็ command B นะครับผม แล้วก็ delete ตรงนี้ไปนะครับผม แล้วก็ให้มัน mix กับตรงนี้เลยนะครับผม ให้มันครอบคลุมเต็มหมดนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนโซนนี้นะครับผม จาก cut away เป็น picture picture แล้วก็ใส่ตรงนี้เลยครับ มันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีคลิปนะครับผม play ตรงคำว่า previous with นะครับ อันนี้คือรายละเอียดย่อยๆนะครับผม ส่วนต่อไปอันนี้คืออย่างสุดท้ายนะครับผมที่ผมทำนั่นก็คือ การซูม การเคลื่อนย้าย พื้นที่ภาพนะครับผม สมมุติเราอยากจะซูมเฉยๆ แล้วก็ crop ตรงส่วนที่เราอยากจะซูมขึ้นมาก่อน อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็กดไปที่เครื่องหมาย crop นะครับ แล้วก็กดไปที่ crop to fill นะครับผม กดไปที่ crop to fill อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมให้อย่างนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะกดเอ่อเลือกภาพ จับซูม จับขยายอะไรพวกนี้ได้นะครับผม อะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าภาพวิดีโอมันซูมขึ้น เป็น virtual zoom ไม่ใช่ analog เอ่อไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นเป็น original zoom เป็น virtual เอ่อเป็น virtual zoom การจำลองการซูมอะไรประมาณนี้นะคะผม คลิปวิดีโอมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะผม แต่ถ้าอย่างหนึ่งก็คือการซูมแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปซ้ายไปขวาไปบนไปล่างนะครับผม จะทำถัดๆกันนะครับผม สมมติอันนี้ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นล่างไปบน แล้วก็จากตำแหน่งเดิมนะครับผม เลื่อนไปก็คือจะเป็นขวาล่าง เออไม่ใช่ ขวา เอ่อ ซ้ายล่างนะครับผม ไป เอ่อ ตรงกลางนะครับผม แล้วก็ไปบนซ้ายนะครับผม อะไรประมาณนี้ผมก็จะแบ่งคลิปออกเป็นสองอันนะครับผม คลิปแรกนะครับผมก็จะทำเป็น เอ่อ ล่างซ้ายนะครับผมขึ้นไปตรงกลาง ให้กดไปที่เหมือนเดิมนะครับ crop แล้วก็ไปที่อันที่สาม อันนี้อันที่สามนะครับผม กดไปที่ Ken Burns นะครับ สังเกตมีสี่เหลี่ยมสองอันก็คือมี start กับ end นะครับผม เอามาดู start ก่อนนะครับผม start เราบอกว่าเราจะเอามุมซ้ายนะครับ มุมซ้าย เอ่อ มุมล่างซ้ายนะครับผม ไปตรงกลาง end ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้าจะ end จะไปอะไรพวกนี้เราก็กด end ได้แล้วมานี้นะครับผม เรามาดูภาพกัน อย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย อันนี้มันก็จะช้านะคะผม ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ duration ของคลิปด้วยนะครับผม สมมติว่าเร็วอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเร็วไปเลยนะครับผม อะไรประมาณเนี้ย เห็นไหม มันก็จะเร็วไปเลยนะคะผม ส่วนอันที่สองนะคะผม crop to เอ่อ Ken Burns เหมือนกันนะคะผม คราวนี้ผมก็จะขยับไปมุมบน มันก็เหมือนเดิมนะคะผม ก็อันนี้ command B นะคะผม เสร็จแล้ว เนี่ย ฟิตเป๊ะ โอเค เสร็จแล้ว จบ ไม่มีปัญหาอะไร เสร็จแล้ว เห็นไหม เนี่ย อันนี้ Ken Burns นะคะผม อันนี้ อันนี้คือ product ที่เสร็จแล้วนะคะผม มันก็จะเป็นมุมล่างซ้ายขึ้นไปตรงกลาง แล้วก็ตรงกลาง เอ่ย อันนี้ผิดนะคะผม ทีนี้ผมทำผิดขอโทษที มันต้องเป็น N อยู่ตรงนี้ แล้วก็ start อยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะคะผม start อะไรประมาณนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปนะคะผมอยู่ข้างบน อะไรประมาณนี้นะคะผมก็อย่างนี้นะคะผมก็เป็นการ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการเหมือนกับว่าทำ Ken Burns นะคะผมก็สำหรับอันนี้นะคะผมก็แค่นี้ทิปทิปเล็กๆน้อยๆนะคะผมต่อไปสุดท้ายและอันนี้สุดท้ายจริงๆ คือการ export นะคะผม อันนี้ไม่ยากอะไรนะคะผมอยู่ที่มุมซ้ายเอ่อมุมขวาบนนะคะผมก็จะเห็นเอ่อปุ่มแชร์นะคะผม กดไปที่ YouTube ครับ แล้วก็ตั้งชื่อตั้งชื่อเป็น test กันแล้วกันอันนี้นะครับผม แล้วก็เขียน description นะคะผม This video is about test นะคะอะไรประมาณนี้แท็ก iMovie เหมือนเดิม แต่ iMovie เนี่ยสามารถ export ได้ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะผม เอ่อหมายเอ่อไม่ใช่ หมายถึงไฟล์ ถ้าไฟล์ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือจะเอา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นไฟล์ โฟร์ เค เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่ามันได้ไหม แต่น่าจะได้แหละนะคะผม มันเป็นในคอม ขนาด iPhone ถ่าย สี่ เค มันยัง support เอ่อ ขึ้น สี่ เค ได้เลยนะครับผมทำไมคอมมันจะทำไม่ได้ แต่พวก แปด เค อะไรพวกเนี้ยคงไม่ได้นะคะผม Final Cut Pro สี่ เค ก็ได้ แปด เค ไม่รู้ ไม่น่าได้นะคะผม เอ่อ อะไรประมาณนี้นะคะผม แล้วก็เลือก category เป็น Science and Technology กันแล้วกันนะครับ Privacy เป็น public อยู่แล้วนะคะผม แล้วก็สังเกตมุมขวาเอ่อมุมมุมซ้ายล่างนะคะผม ก็จะมี duration account แล้วก็ไฟล์ของงานนะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง กิกะไบต์ estimate ประมาณนะคะผม ต่อไปก็คลิก next นะคะผม แล้วก็คลิก publish นะคะผม ใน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 เอ่อในอย่างนี้ผมไม่ทำนะคะผม ก็อันนี้คือเป็นการคร่าวๆเลย อันเนี้ย อันนี้ย่อสุดแล้วนะคะผมสำหรับการเอ่อทำไอตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าอันเนี้ย เอ่อเทคเอ่อ <laughs> อ่ะพูดไม่ออกอีกแหละ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ test นะคะผม เป็นเหมือนกับว่าเอ่อ tutorial นะคะผมสำหรับการตัดต่อวิดีโอของผมนะคะผมก็นึกออกได้นะคะผม ก็กลับไปที่สตูดิโอกันก่อนเลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทัวร์ตัดต่อวิดีโอในครั้งนี้นะคะผมก็อย่างที่เห็นนะคะว่าคือแบบเป็นมันเป็น basic นะครับผม basic ทั่วๆไปเลยที่คนหลายๆคนจะรู้กันในเวลาการตัดต่อวิดีโอนะคะผมถ้าชอบนะคะผมก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะคะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย